ประเภทมวยฝีมือเลยครับมาเลน่า
ขณะที่มาเลน่ากาเซียนี่อายุก็แค่21 ปีเองนะครับโอ้คิดดูครับอายุ21นี่คุณทำอะไรกันอยู่ครับ
โอ้โหบวกกำปั้นกันเลยครับมาเลน่าก็ไม่กลัวขวัญข้าวนี่ชอบอยู่แล้ว
โอ้มาเลน่านี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาต่อยมวยไทยอาชีพแล้วอะครับ
ฮุกซ้ายไม่ถึงครับ พยายามเดินลุยต่อยครับวงในได้ไหมมาเลน่าโอ้โหขวัญข้าวก็ดิ้นครับไม่ยอมให้ตี
ก็ขวัญข้าวก็เป็นประเภทมวยหมัดอยู่แล้วครับไม่มีอยู่แล้วครับเข่าไม่สนใจครับชนอย่างเดียว โอ้หมัดสวยครับแต่โดนเขี่ยขาหน้าครับแม่
โอ้โห เสียหลักไปนิดนึงครับ ลุยกันต่อ
โอ้ยแข้งขวาแลกกันคนละทีครับ อ่ะ หมัดบวกกันตี โอ้วงในนี่ดูจะเป็นมาเลน่ากาเซียครับ
วันนี้อาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะครับขวัญข้าวครับ
ต้องลงทุนหน่อยครับคู่ชกนี่ สูงกว่า <laughs> เตะมา
ชี้มาบอกมา
หนูไม่กลัวค่ะ
โอ้แต่ว่าดูภาษากายครับมาเลน่ากาเซียนี่ค่อนข้างมั่นใจเลยครับ วันนี้พลิ้วเลยครับดูจากการเคลื่อนไหวดูจากการออกอาวุธ ในขณะที่ขวัญข้าวนี่ก็รอแล้วครับแบบจังๆ
โยกหาจังหวะอยู่ครับขวัญข้าว
โอ้โห้
โอ ย
เตะสูงครับแหม
<laughs> อ้าวยังมีหมัดมาคืนครับขวัญข้าว จันปียะเหลงสุดใจครับกรรมการก็แหมเยาะเยาะอยู่ครับ
สับไปที่ต้นขามาเลน่าเอาคืนทันทีครับ
โอ้มีไปยักหน้าท้าทายกันครับต่อยกันยิ้มไปทั้งคู่ครับสนุกครับ
นี่นะครับสนุกไปกับเกมครับคนดูดูไปก็มีความสุขครับยิ้มไปด้วยครับนอกจากจะได้ดูเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย ฮุกซ้ายเข้าไปครับวงในตีแล้วลัดมาตีได้ไหม โอ้ขวัญข้าวก็ดิ้นสุดฤทธิ์ครับ
โอ้
แต่ว่าก่อนจานได้โดนแข้ง พยายามบวกกำปั้นด้วยนะครับ
จิ้มลำตัวครับมาเลยหน้า อ้าวมีหมัด 1-2 มาครับ โอ้นั่นแหละครับ สายลำตัวครับมาเลยหน้า
อย่ามาใกล้ๆครับ ขวัญข้าวฮุกซ้ายยังไม่โดน
อ่ะ แหม่ หมัดโอ้โหเหวี่ยงกันตุบตับตุบตับครับ
ดูแล้วมาเลน่านี่ต่อยแม่นกว่านะครับจังหวะที่ขวัญข้าวเดินเข้าไปนี่ครับถอยครับจังหวะเดียว แล้วโต้มาก็มีทั้งหมัดมีทั้งแข้ง เข้ามาครับสับล่าง โอ้โห
โอ้ยหมัดซ้าย โอ้ พอยืนเทียบกันนี่เห็นได้ชัดเลยครับมาเลน่านี่ใหญ่กว่าพอสมควรครับ
และพร้อมจะบวกด้วยนะครับมาเลน่ากาซีนี่ไม่กลัวครับ
โอ้แต่ขวัญข้าวนี่ก็รถถังจริงๆครับดูครับตัวตันๆเนี่ยครับเดินชนเข้าไปครับ บอกจานเขาไถนา
ด้วยความที่ช่วงยานี้อาวุธของมาเลน่านี่เข้าก่อนแล้วมันเห็นชัดนะครับ เกี่ยวไว้ยังไม่คืนครับ
โอ้บวกหมัดครับโอ้หมัดขวัญข้าวก็ใช้ได้ครับ
หมัดขวาถือว่าใช้ได้เลยครับมาเลน่ากาเซีย
โอ้แล้วแม่นด้วยครับ ลักษณะการต่อยของมาเลน่านี่ต่อยแบบกดลงนะครับ
โอ้โหไม่มีรอยยิ้มเลยครับวันนี้ขวัญข้าว
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆเข้ามาใกล้ๆครับเตะขวาโดนเข็นออกไปครับเสียหลัก ไม่เป็นไรครับลุยต่อ ตีวงใน โอ้โหดูครับ น้องข้าวนี่ก็ซอยเข่าเหมือนกันครับ
มาเลน่านี่ตั้งรับก็ต่อยได้ดีครับดูครับ ดักจังหวะเอาครับ สับต้นขา
โอ้โหเจอหมัดครับเข่าตามอีก อาจจะดูช้าลงไปนิดนึงครับขวัญข้าว โอ้โหในขณะที่มาเลน่ากาเซียเริ่มจะพลิ้วแล้วครับ
โอ้โห ดูทำอะไรก็ดูสวยไปหมดแล้วครับมาเลน่ากาเซียตอนนี้ครับ โอ้ขวัญข้าวต้องขยับใกล้ๆกว่านี้อีกครับ
ต้องเร็วด้วยนะครับ เดินเข้าไปนี่มาเลน่ากาเซียนี่ชิงออกก่อนตลอด
เนี่ยครับ อาศัยความยาวกว่าครับโอ้หมัดขวานี่ดีครับขวัญข้าวแต่ก็โดนคืนทันทีครับ
โอ้โห
อุ้ยโอ
โอ้ยังไง้ครับ
นิดหน่อยครับ <laughs> อ้าวโอ้โห โอ้ยโดนหมัดอีก โอ้ขวัญข้าวครับ ต้องระยะประชิดกว่านี้แล้วต้องเร็วกว่านี้ครับโอ้มาเลน่านี่แกมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้ดูเหมือนว่าจะหัวร้อนแล้วครับขวัญข้าวครับแต่ว่ายิ่งเดินเข้าไปมันยิ่งจะเสียเปรียบเลยครับ
ต้องมีสมาธิกว่านี้ครับ
มาเลน่านี่ต่อยได้แม่นกว่า เกี่ยวไว้คืนด้วยแข้งขวา
ต้องจับจังหวะของตัวเองให้ได้ขวัญข้าวเหมือนจะเข้าเหลี่ยมแหมจังหวะนี้ดีครับ แหมรีบเดินไปนี่มันไปเข้าทางมาเลยหน้าครับ อ่ะ
แหมเขาก็ยังขยันตีนะครับขวัญข้าว โอ้หมัดนี่ออกได้เร็วครับมาเลน่าครับในขณะที่ขวัญข้าวพยายามจะเดินเข้าไปชวนทะเลาะวงใน อ้าวแข่งซ้ายได้ครับแข่งซ้ายหลุด วงในมายังไงครับลากมาตีได้ไหม
โอ้ย
แม่ขยันจริงๆครับขวัญข้าวครับแต่ว่าก็ตีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเลยครับ มาเลน่านี่ก็ป้องกันตัวใช้ได้ วนออกไปแล้วครับ
หมัด
แม่พยายามเบี่ยงตัวออกไปแล้วก็ตีครับหาจังหวะครับ เจอบัตร 1-2 สกัดอีกแล้วขวัญข้าวโอ้โหโดนจังๆ เข้ามาตี ลากมาฟันศอก โอ้โหโดนบัตรหน้าแหงหน้าหงายครับ จะทำยังไงดีครับขวัญข้าวครับ
โอ้โห ดูจะทำอะไรก็ดูจะเข้าทางมาเลยหน้าไปหมดนะครับ อ่ะ กาจิ้มดักเสียบโอ้โห วันนี้รถถังดูตื้อๆไปครับรถถังเมืองนนท์ครับ
โอ้แต่ว่าก็ยังพยายามอยู่นะครับ
ดูมีกวากเรียกอีกครับโอ้ยั่วครับ โอ้จิตวิทยานี่สุดยอดจริงครับมาเลน่ากาเซีย โอ้ขวัญข้าวเสียสมาธิไม่ได้ครับ
แต่ยั่วเท่าไหร่ก็ยั่วไม่ขึ้นนะครับปาเลน่ากาเซียนี่ยิ้มตลอดครับไม่ยอมไปเข้าเกม อยู่วงนอกแล้วครับ
โอ้โหโดนอีก
หมัด 1-2 อีกแล้ว
โอ้โห
จิ้มลำตัวโอ้จังหวะตอนนี้ขาดขาดเกินเกินไปนะครับขวัญข้าว
ดูจะผิดจังหวะไปครับโอ้โหโดนแข้งซ้ายอีกอ้าวหมัดอีกโอ้โห โอ้โหศอก
แต่หัวใจนักสู้ครับสาวจากเมืองนนท์ ขยับไป โอ้ไม่ยอมให้เข้าถึงตัวแล้วครับมาเลน่ากาเซีย
ก็แล้วก็เป็นสาวอาเจนตายครับมาเลน่ากาเซียครับแม่อาศัยความได้เปรียบดังด้านสรีระครับ <laughs> ซัดกันแหละครับคว้าชัยแบบสุดมันครับ